สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ คุณลูกค้าชื่อ
ชัยพรครับ
คุณชัยพรนะคะ คุณชัยพรค่ะ วันนี้ขอสอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
คุณชัยพรออกรถรุ่นอะไรกับอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งคะ
เป็นสปาร์คเครื่อง3,000ตอนเดียวครับ
อ๋อ
ครับ
ออกรถไปแล้ว ออกรถจากเซลล์ท่านไหนคะเนี่ย
ครับ เซลล์น้องนัตตี้ครับ
เซลล์น้องนัตตี้คือด้านข้างเลย
ครับครับ
ออกง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
โอ้โห ออกง่ายด้วย
ครับ
ก็คือตอนนี้ได้ลองขับรถไปแล้ว
ขับรถไปแล้วครับ
หลังจากลองขับไปแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากดีมากใช้งานดีประหยัดน้ำมันดี
อ๋อ เน้นประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันด้วย
นะคะ คุ้มค่าเลย
คุ้มค่าครับ
นะคะ แล้วหลังจากที่ได้ใช้งานไปแล้วอะค่ะ เซลล์ดูแลหลังการขายต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับดูแลตลอด ดูแลตลอด
อืม นะฉะนั้นก็คุ้มค่าแน่นอน
ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้ค่ะเชื่อได้ว่าหลาย ๆ ท่านกำลังลังเลอยู่ค่ะว่าเอ๊ะจะออกรถยังไงดีออกที่ไหนยังไงดี อยากฝากอะไรถึงผู้ชมไหมคะว่ากำลังลังเล
อ๋อ ถ้าใครจะคิดจะออกก็ติดต่อเซลล์น้องนัทได้เลยบริการดีมาก
อ๋อ
แล้วขับดีมากรถขับดีมากเลย
รถขับดีมาก
ครับ
นะคะถามนิดนึงค่ะตอนที่มาออกรถที่เนี่ย ตอนแรกคือกะว่าจะแค่เข้ามาดูก่อนหรือยังไงคะ
ใช่จะมาดูรถเฉยๆครับ
ตอนแรกคือจะมาดูรถเฉยๆแล้วอะไรยังไงคะถึงได้ออกรถเลย
ก็พอดีน้อง ทำก็ทำเลยไม่ยาก
อ่าไม่ต้องรอนานก็ทำเลย
ก็คือไม่ยาก ใช่พอดีก็เห็นรถก็ชอบแล้วแหละ ชอบรถด้วยก็พอดีจะต้องการคันใหม่พอดี
อ๋อ ค่ะแล้วก็
เก่าเก่าเดิมก็ใช้อีซูซุอยู่
รุ่นเก่าก็อีซูซูอยู่
อีซูอยู่
รุ่นใหม่ก็อีซูซูด้วย
ซูอยู่
แสดงว่าอีซูซูเนี่ยใช้งานแบบคุ้มค่าเลย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเลือกอีซูซูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะหนูถามอีกนิดนึงค่ะทำไมถึงเป็นอีซูซูประกิตมอเตอร์บ้านโป่งคะทำไมถึงเป็นสาขานี้คะ
อ๋อก็คือ น้องติดต่อมาสาขานี้ก็บริการดีรู้จักน้องเขาก็เลยติดต่อนี้มาที่นี่
อ่า อ่า น้องก็เลยดูแลต่อเนื่อง
น้องก็เชียร์มาเชียร์มาที่นี่
แล้วเป็นไงคะเชียร์มาถูกอกถูกใจเลย
ได้ดีมากเลยดีครับ
อ่า ฉะนั้นนะคะเชื่อได้ว่าหลาย ๆ ท่านที่กำลังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่าเสียง confirm จากคุณลูกค้านะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการสัมภาษณ์ในครั้งนี้
ครับ
เราให้คุณลูกค้าตอบตามความรู้สึกเลย
ครับ
นะคะแล้วนิดนึงค่ะนะคะถามเซลล์น้องนัทนิดนึงนะคะ อยากฝากอะไรให้กับคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังลังเลนะคะอ่ะฝากคำถามนิดนึงค่ะ
ค่ะถ้าสมมติว่าใครกำลังลังเลว่าสนใจรถเป็นรุ่นไหนหรือว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะลองเข้ามาชมหรือว่าสอบถามโทรมาสอบถามนัตตี้ได้เลยนะคะนัตตี้สามารถมีข้อมูลตอบคุณลูกค้าได้อย่างครบถ้วนแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องการออกรถจะเป็นเรื่องยุ่งยากนัตตี้ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายแน่นอนค่ะ
ครับ
สามารถ test drive ได้ไหมคะ
test ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โชว์รูมแค่แจ้งนัตตี้นัดนัตตี้ล่วงหน้าแค่นั้นเองจ้า
นะคะ เรียกได้ว่าดูแลกันอย่างดีสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังลังเลยังไม่แน่ใจ สามารถนัด test drive ได้นะคะ หรือถ้าหากคุณลูกค้าสะดวกสามารถมา test drive ที่นี่ก็ได้ หรือนัดนะคะพี่เซลนัตตี้เนาะไปที่บ้านก็ได้ แค่แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นเอง อย่างที่บอกค่ะว่า confirm จากคุณลูกค้าแล้วว่าออกรถง่าย
ครับ
นะคะ แค่จะเข้ามาดูอ้าวได้ออกรถเลย
ครับทำสัญญาเลย
นะคะ ทำสัญญาเลยแป๊บเดียวรู้ผลค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ